Toyota Altis 1.8 e Sport Option ชุดแต่งเท่ๆ เดิมแท้โรงงาน พิเศษสุดๆ สำหรับคันนี้ช่วยผ่อน 6 เดือน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับช่องนี้นะคะ จะมีนุ่นและก็ทีมงานจะมารีวิวอัปเดตรถยนต์ต่างๆ มากมายให้กับคุณลูกค้าแฟนๆนะคะ ที่กำลังรอคอยหรือว่ากำลังตามหาอยู่นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับตัวรถ Altis นะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้สีนี้หายากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ มาสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถสีดำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น 1.8 e Sport Option ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 ปลายๆ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตัวรถคันนี้เอาไปเลยนะคะ ช่วยผ่อนถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องเข้ามารับรถนะคะ บอกก่อนนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดเนาะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพก่อนที่เราจะนำไปตั้งขายเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับ Altis โฉมนี้นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ คือจะบอกว่าตัว e-Sport Option เนี่ยคือหายากมากเลยที่สำคัญได้เป็นสีดำแบบนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะสำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้กระจังหน้า 2 เส้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักที่เป็นแบรนด์ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว Toyota นี่คือแบบช่วงล่างดีอะไรหาง่ายไม่จุกจิกศูนย์ให้บริการคือเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ 6 กไก่ฮนฮูกนะคะ 322 กรุงเทพมหานคร อันนี้ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วเนาะ แล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นของโฉม Minor Change จะอยู่ที่กันชนด้านล่างของเขานะคะ จะเป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลย มาดูกันต่อในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็สำหรับชุดโคมไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เนาะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ที่เป็นหลอด LED แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้นี่คือแบบดูโฉบเฉี่ยวดูดุดูสปอร์ตเป็นอย่างมากตรงรุ่นของเขาเลยเนาะแล้วก็ถัดมาด้านล่างเราจะเห็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ที่มีการติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะเท่านั้นยังไม่พอแน่นอนอยู่แล้วว่าขึ้นชื่อว่าชุดแต่งสปอร์ตนะคะ และที่สำคัญออปชั่นจัดเต็มพลาดไม่ได้เลยสำหรับการติดตั้งสเกิร์ตมาให้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้จากศูนย์ป้ายแดงเลยเนาะตรงรุ่นของเขาเลยตั้งแต่ผลิตจากโรงงานมาเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่านะคะสำหรับล้อเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้แม็กใหญ่นะคะ ขนาด 17 นิ้วเลย ซึ่งตัวนี้เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็ก 5 รูแน่นอนนะคะว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยอันนี้ก็คือผ่านมาตรฐานผ่านการรองรับแล้วนะคะ ว่าสามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยเนาะตัวนี้ได้แม็ก 17 นิ้วนะคะ และในส่วนของตัวยางเองเนี่ยคันนี้มาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ 23 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางใหม่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยเนาะเนี่ยดูภาพรวมซุ้มล้อของเขานะคะน็อตกิฟทุกตัวโครงสร้างเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลย และที่ด้านแก้มเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้นะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ ถัดมาที่ใกล้ๆกัน เราจะเห็นในส่วนของกระจก ตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ มาที่หูของกระจกมองข้างแบบนี้เลย ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานใช้งานได้เป็นปกติ มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็กระจกนี่ก็คือติดฟิล์มให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของโลโก้ของตาปั๊มของ Toyota แบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาด้านล่างเล็กน้อย เราจะเห็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้สีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Altis นะคะ แล้วก็ให้ดูภาพรวมด้านข้างนะคะ เห็นไหมคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบเลยนะคะ เป็นสีดำสีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ด้านข้างก็มีการติดตั้งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ ว่าง่ายเลยคันนี้ติดสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 ตัวนี้รองรับ E85 แล้วด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเนาะสำหรับไฟท้ายเนี่ยก็คือของเขาจะดูโฉบเฉี่ยวดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Altis อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ชุดโคมไฟท้ายที่ใช้เป็นหลอด LED นะคะ เรียงกันแบบนี้เลย มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะออกแบบมานะคะ ให้เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างเนี่ยด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้นั่นเองนะคะสเกิร์ตล้อแม็กยังไม่พอตัวสปอร์ตออปชั่นต้องจัดเต็มนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายแบบนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 4 ด้วยนะคะ ดวงที่ 3 จะอยู่ด้านในนะคะเนี่ยไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็กระจกบานหลังก็คือติดฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเช่นเดียวกันเนาะ เห็นไหมสเกิร์ตด้านล่างก็มีนะคะ ด้านหลังเนี่ยคืออันนี้คือสเกิร์ตไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังก็คือติดรอบคันมาเลยนะคะ ตรงรุ่นของเขาเนาะเดี๋ยวต่อมานะคะนุ่นจะพาไปดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรากดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เพื่อเปิดห้องเก็บสัมภาระนั่นเอง หรือว่าถ้าใครไม่ชินนะคะ ก็เปิดจากภายในตัวรถได้เช่นเดียวกัน โอ้ว้าว เห็นไหมคะคันนี้นะคะ มีถาดยางรองท้ายมาให้ด้วยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ถือว่าได้ถาดยางรองท้ายอันใหม่ไปเลยนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้เอาถาดยางรองท้ายไปเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย จะบอกว่าเนี่ยคือพื้นที่ของเขาเนี่ยคือกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้แบบเยอะมากๆเลย ใครที่แบบมีสัมภาระเยอะๆชอบเดินทางไกลๆนะคะ เอาติดตอบโจทย์เนาะมาพอเปิดมาด้านล่างนะคะ เราจะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งตัว e-sport option นะคะ ยางอะไหล่จะไม่ใช่ล้อกระทะนะคะ จะเป็นล้อแม็กที่เหมือนกับตัวล้อด้านนอกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ได้เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ อันนี้ก็คือมีไว้ติดรถไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองเนาะสำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวแล้วก็รอยเม็ดอาร์ตทุกจุด พวกนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบเลยเนาะ อันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมานะคะ ก็โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน ขอบยางก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันเนาะ เห็นไหมสีดำนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็คือบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยเดินชนมานะคะ ไม่เคยถอดไปทำสี หรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ รีวิวให้เห็นอย่างละเอียดกันไปเลยนะคะ ว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเนี่ย มีโครงสร้างมีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลย อันนี้นะนุ่นก็พาเดินดูรอบตัวรถ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่าภายนอกชุดแต่งจัดเต็มมาขนาดนี้แล้วภายในออปชันจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปเข้าไปดูภายในกัน นี่โอ้โห คือจะบอกว่าเรื่องของเขานะ เอกลักษณ์ของ 1.8 ของเขาจะเป็นภายในสีดำอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ดูที่แผงประตูก่อนเลย จะเป็นสีดำแล้วก็เน้นการตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาให้ดูเหมือนอารมณ์รถสปอร์ตเลยเนาะ มือเปิดด้านในจะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าแข็งแรงมากนะคะสำหรับอัลติสมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกเนาะ แล้วก็ระบบ central lock นะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง อันนี้คือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ ตัวนี้คือเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้เลยเนาะ นี่แล้วก็พอมาด้านล่างเห็นไหม ด้วยกับความที่เขาดูแลรถดีนะคะ เขาก็มีการติด scuff plate ไว้ที่ขั้นบันไดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้รองเท้าเนี่ยมากระแทกกับสีของตัวรถนั่นเองนะคะอ่ะดูที่มุมตรงนี้ก่อนดีกว่านะ ตัวนี้เห็นไหมพับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ เห็นไหมกุญแจสำรองทั้งดอกจะเป็นทั้งตัวจริง แล้วก็ตัวสำรองก็คือเป็นรีโมทเหมือนกันเลยอ่ะคันนี้นี่คือเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเนาะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ รถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 105,035 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่เขียไม่กอนะคะ ใช้กันได้แบบ อันนี้คือเรามีการเช็คระยะอะไรมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเองนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะเนี่ยรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือคุยผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้ด้วย ตัวนี้มีแอร์แบ็กถึง 7 ลูกกันเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอตัวสปอร์ตดิมาพร้อมกับ paddle shift ด้วยนะ อยู่ที่พวงมาลัยนั่นเองก็คือ turn เกียร์เปลี่ยนเกียร์คืออยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับตรงกลางเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเสียง CD นะคะได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอสัมผัส touch screen นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่ออะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะเห็นไหมเชื่อมต่อกับพวงมาลัยก็คือเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเสียงนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อเครื่องเสียงพวกโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอเดิมแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของจอนะคะ เป็นแบบเรียลไทม์เลย ให้เห็นอย่างชัดเจนเลย จะเป็นในส่วนของกล้องถอยหลังที่ติดมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะคะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ เห็นไหม หรือว่าถ้ามันยังไม่ทันใจนะคะ เราสามารถปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือเราปรับเองได้ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้คือจะบอกว่าจับได้กระชับมือและตอนขับก็คือค่อนข้างง่าย เพราะว่าของเขาเนี่ยคือเป็นเกียร์ CVT ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของเบาะกัน ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้คือเป็นตัวออปชันของเขานะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ถือว่า คันนี้นี่คือแบบออปชันคือจัดหนักจัดเต็มมากเลย นี่เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานก็คือสภาพดีนะคะ อยู่ครบหมดเลยเนี่ยน็อตประตูต่างๆ โครงสร้างเดิมโรงงานนะ สีเดิมทั้งหมดเลย อันนี้คือตามสโลแกนตามมาตรฐานของเพชรยนต์อยู่แล้วนะคะ ว่าคัดรถเข้ามาทุกคันนี่คือจะต้องเป็นสีเดิม ไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่ได้มีแบบชนถึงโครงสร้างอะไรอย่างนี้คือ เราไม่รับเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าเนาะว่าของเขานี่จะกว้างมากน้อยแค่ไหนกันนะคะมาเข้าไปดูข้างในเลย เห็นไหมเนี่ยคือจะบอกว่าเป็นเบาะหนังสีดำภายในคือกว้างมากนะคะ ก็มีสาย belt ให้ถึง 3 เส้นแบบนี้นี่คือของเขาออกแบบมาแล้วแหละว่า สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 3 ท่านกันเลยทีเดียวนะคะ ความกว้างของเขาเห็นไหมและดูด้านล่างนะคะของเขาเนี่ยคือแบบมีติดพรมด้านล่างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นยางรองเท้านี่คือแบบมีให้ครบทุกจุดเลยนะคะของเขานี่นั่งได้แบบเหยียดเท้าสบายเลย และตรงกลางก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งในรถคันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือแบบรถเข้าใหม่จริงๆนะ ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลย สภาพดีดีแบบดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาสีดำตัว e-sport option อยู่พลาดไม่ได้แล้วนะคะ รีบมาจับรีบมาจองนะคะ รีบมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่าเนาะ มาสำหรับโครงสร้างด้านหน้านะคะและเครื่องยนต์ตัวรถคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะคะเป็น Duo VVTi นั่นเองนะคะตัวเครื่องยนต์นะคะเดิมๆทั้งหมดเลยไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะก็ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะนี่เห็นไหมน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะค่อยๆไล่ลงมาน็อตแก้มนะคะสีเดิมเช่นเดียวกันเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะนี่จะเป็นรอยแต้มสีโรงงานเช่นเดียวกันเนาะมาจนถึงตรงนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านขวานะคะน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านขวาและคานด้านหน้านะคะแล้วก็เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยคันหน้าเดิมตรงนะคะเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยโครงสร้างเดิมนะคะต่อมาจะเป็นในส่วนของน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านซ้ายนะคะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเช่นเดียวกันคานซ้ายเดิมทั้งหมดเลยนะคะไล่ขึ้นไปจะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้ายและเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะเห็นไหมสภาพดีสมบูรณ์ทั้งหมดเลยน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะคะสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับและสติกเกอร์3จุดนะคะก็คือสติกเกอร์โรงงานสติกเกอร์มอกนะคะและสติกเกอร์สีอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองเห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบนะคะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นั่นเองเพื่อบ่งบอกว่าเดิมแท้จากโรงงานนะอันนี้คือเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้คือเราไม่นำเข้ามานะคะเล่มทะเบียนตรวจสอบได้ทุกคันเลยแหล่งที่มาที่ไปของเราชัดเจนนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้คือเราไม่นำเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า Altis ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis 1.8E Sport Option สีดำคันนี้นะคะปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นั่นเองนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยนะคะเพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็ดูจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นขับฟรี 90 วันนะคะแล้วก็ช่วยผ่อนถึง 6 เดือนเลยนะคะแล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยสนใจโปรไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะจะมีแอดมินแล้วก็ทีมงานคอยให้บริการเป็นอย่างดีเลยวันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ